สวัสดีครับผม ก็มาพบกันแล้วครับผมกับบ่าวม่อน วิถีปักษ์ใต้นะครับ ก็คืนนี้ว่าจะเพาะกบนะครับผม เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบมาลงผสมพันธุ์กันนะครับ ก็จะเตรียมบ่อไว้จุกกุกนะครับผม กลับมาจากทำงานเมื่อกี้ ว่าจะลงแลนะครับผม แต่มื้อนี้คืนนี้ ยังไม่ได้ปล่อยแม่พันธุ์ทีนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปเอาแม่พันธุ์มาก่อนนะครับ ครับ นี่นะครับผม ก็แม่พันธุ์ที่พร้อมก็ เราก็ลูบกลางๆ นะครับผม มันจะเป็นคล้ายๆ นะครับ คล้ายๆ เหมือนกระดาษทรายนะครับผม นี่คือแม่พันธุ์ที่พร้อมนะครับ ไข่แก่อยู่ เดี๋ยวผมจะปล่อยตัวเมียแปดตัวนะครับ แปดคู่วันนี้ ครับ นี่นะครับผม ตัวเมียทั้งหมดก็แปดตัวนะครับ กระโดดไปนู่นตวงแล้ว ตัวเมียแปดตัวครับผม ผมจะใช้ตัวผู้ 10 นะครับ ตัวเดียว ตัวนี้นะครับผม นี่คือตัวผู้นะครับ ลักษณะของตัวผู้ที่พร้อมแล้วก็แยงมือ แยง 2 นิ้วไปเลยครับผม อันนี้คือเขาจะกอดแน่นครับผม อยู่ที่มือเขาจะคาย เหนียวๆ นะครับ ซากๆ ครับผม จะปล่อยตัวเมียทั้ง 12 ตัวนะครับผม ก็เป็นตัวผู้นะครับ 12 ตัว ไม่ใช่ตัวเมีย ผมก็แหลงลืมไปเมื่อกี้ ก็จะใช้ตัวผู้นี้ 12 ตัวนะครับ ตัวเมียแปด ก็ระดับน้ำก็อยู่ประมาณ 7 เซนนะครับผม ก็จะกระจายตัวบ่อแล้วนะครับผม ผมใส่หญ้าไว้ให้แล้ว ให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ ผมจะมาถ่ายเรื่อยๆ นะครับผม แลว่าเขาจะจับคู่กันตอนไหน ส่วนตรงกลางก็จะทำสปริงเกอร์ไว้ <laughs> ยังไม่เปิดทีนะครับ เดี๋ยวก็เปิดค่ำๆ ก่อน ก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับผม ว่าจะไข่ไหม ก็มาแลนะครับผม นี่ก็ตอนกลางคืนนะครับ ตี 1 ก็เริ่มไข่แล้วนะครับผม เลน เลนนะครับ แต่มองไม่ค่อยเห็นนะครับผม ดำๆ เล็กๆ นะครับ เดี๋ยวจะกอดคู่กันทั้งแปดคู่นะครับผม ส่วนระบบน้ำหยดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังได้ไข่ยังไม่เยอะเท่าใดทีนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะพอเริ่มไข่เลย ก็ค่อยมาลุ้นกัน ตอนเช้านะครับ ว่าจะได้เยอะแค่ไหน ก็เริ่มไข่นะครับผม นี่ประมาณตี 1 เขาจะไข่ถึงเช้านะครับผม ตี 3 ตี 4 ถึงตอนเช้าเลยแหละ โอ้ ลุ้นกันเลยนะครับผม ครับ ก็มาดูผลงานตอนเช้านะครับผม ก็ยังกอดกูกันอยู่ ห้ากูนะครับ ก็ได้ไข่ เยอะพอสมควรนะครับผม จะเห็นเลยไหมครับผมดำๆ นี่ครับ ดำๆนะครับผม ไข่มัน ผมซูมเลยแล้วนะครับเห็นไหม นี่นะครับผมไปกองอยู่ใกล้กองอยู่ ก็บางกูยังไข่อีกนะครับผมยังไข่อยู่เลย ยังไข่ออกไม่เม็ดตีนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงเช้าเดี๋ยวผมยังไม่เอาขึ้นก่อน เอาตัวแต่ไข่มันไข่หมดก่อนนะครับ นี่นะครับผม การเพาะกบผสมกบก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับผมแต่ว่ามันจะ มีหลายวิธีนะครับการเพาะกบนี่ มันจะไม่เหมือนกันนะครับหลายคนหลายแบบ อันนี้ผมจะ ออกไข่ไว้ในบ่อเลยนะครับผมจะไม่ใช้วิธีล้างไข่นะครับเพราะว่าผมไม่กี่กูแปดกูครับผมปล่อย ถ้าไข่โผไล่กูก็ จะแนะนำให้ใช้วิธีล้างไข่นะครับผม มันจะควักตัวได้ดีว่า ไข่มันจะไม่ก่อกัน อันนี้ก็จะ ปล่อยไข่ไว้ในบ่อแล้วก็อนุบาลในบ่อนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวสักชั่วโมงผมก็เอาแม่พันธุ์ เก็บพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ไปไว้นะครับ แล้วก็มา อัปเดต คลิปกันต่อนะครับว่าจะควักตัวออกแค่ไหน จะควักออกไหม คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวม่อนวิถีปักษ์ใต้ด้วยนะครับ ใครสนใจเลี้ยงกบก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับผม จะแนะนำกันให้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ลากันก่อนนะครับผม สวัสดีครับ